อะไรนะ เมื่อก่อนเล่นหนังเราตอนนี้เล่นนักร้องแล้ว ไม่มีใครบอกน้องพูดเอง
หน้ากากเสือกหน้ากากเสือก หน้ากากเสือกตัวจริงใครเลย
น้องอยู่ละครแล้วบอกว่าพี่คิมเล่น
น่ารักคิดถึงคิมนะเนี่ย
แต่แบบไม่รู้จักนะเขาไม่รู้จัก
เฮ้ยฉันมาจากดอนเมืองแบบช่วยใช้เวลาแบบ เหมือนจริง
ลงภาพมิ่งขวัญในนี้
คุณไม่ได้ถ่ายรูปคิมนานมากเลย บอเต็มตัวดิ
เอามามายืนสี่คนได้แล้ว
ไม่เอาเอาลูกเดียวก่อน
โอ้โหเอาเร็ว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  อ่ะพี่ฟ้าพี่แบงค์ไปแล้ว
สวนกลับไปว่าคืออะไรเหรอครับ
ใช่
เอาแล้วเขาตอบใจว่าอะไร
เขาก็แล้วก็เขาก็อายมัวแล้วก็หายไป พี่เอง เออเบื่อตัวเอง
แสดงว่าคนคนขายนี่เป็นสาววายเนี่ย
สาววายสาววาย
ขืนขืน
แล้วเขาก็บอกว่าพี่เต้นี่ไม่เป็นก็เป็นแหละ
เออ
เอ๊ะ เปลี่ยนเปลี่ยนป่ะอ๋อนี่ไง อะไรอีกแหละ
มองหน้าเฉย
ยิงยิง
เออ
นี่หน้ายิ้มอยู่ตลอดเวลาเลย
ไม่จะกลับแล้ว
ยิ้มตลอดเวลา
ได้
ยิ้มจนหน้าเหี่ยวอ่ะแล้วไปฉีดโบ
ไปดิ
แป๊บนึง
ไปดิ
สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารสวัสดีวันพุธ
ก็ลอกเธอแบบเขามา
อ๋อความ
ตายไปแล้ว
โบเหรอเอ้าเวรกรรมปะโถ
ยิงยิงยิง
จ๋าจ๋าจ๋า
พอบอก
ไม่ไปอย่าดู
เออแววถอน วิ่งเลยพี่
วิ่งไปว่าเดี๋ยวล้มแล้วอะไรวิ่งไปเร็วๆอะไรหายาก
เมื่อกี้คืออะไรนะท่านี้เหรอ
ใช่ ท่าประจำเธอ
แต่นี้ทำไม่ได้แล้วหน้าไม่กลมแล้วไง หน้ากลมทำได้
มั่นใจเลย กาแฟ พี่คิมแม่เรียก
ใช่ครับ เห็นเขาเขาวางเอาไว้
เอามาวางนี้ก็ได้ แม่จะไม่อยู่เหรอ พี่เอาของมาวางไว้นี่ไหม หรือวางไว้ตรงนั้นแต่เราก็อยู่ตรงนี้แหละ
ก็ได้ครับแม่เดี๋ยวไม่หายหรอก
ไปตรงนั้นอันนี้รวมถ่ายรวมถ่ายรวม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปรวมใช่ไหมเนี่ย
ในร้านกาแฟ
เรียกว่าถ่ายรูปรวม
รีบเดินไปเถอะคุณรีบเดินสิคะ คนสุดท้าย